พี่น้องครับ ขั้นตอนการทำเมล็ดผักหวานป่าพันยอดสีทองใบใหญ่ให้เป็นเมล็ดแห้งนะครับ มีขั้นตอน ง่ายๆดังนี้นะครับ หลังจากที่เราได้นำ เมล็ด นะฮะผักหวานป่านะฮะเราคัดเลือกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้น เราก็นำเมล็ดนั้นเขามาเหยียบนะครับ มาเหยียบโดยเราต้องใส่ รองเท้านะครับ ไม่อย่างนั้นยาง เมล็ดของผักหวานจะกัดเท้าเรานะครับ เหยียบย่ำไปเรื่อยๆนะในขณะที่เหยียบเราก็เอาน้ำนะฮะเอาน้ำฉีดลงไปด้วยนะฮะ เปลือกเขาก็จะแตกออกมานะฮะ เปลือกวุ้นนะฮะก็จะ แตกออกมานะครับทำไประยะหนึ่ง เราก็นำ เมล็ดที่เหยียบแล้วนั้นมาคัดเลือกนะครับ คัดเลือก เอา เมล็ดที่เอาเปลือกออกแล้วนั้นแยกออกมานะครับ แยกเป็นเปลือกแยกเป็นเมล็ดนะฮะแล้วก็ เอาน้ำล้างนะฮะพยายามเอาน้ำล้างด้วย นะครับ แยกออกมาเก็บนะครับ เสร็จแล้วก็นำไป เคล้านะฮะยากันเชื้อราเสร็จแล้วก็นำ พัดลมเป่านะครับ ให้เป็นที่เรียบร้อย พอเป่าได้สักประมาณ กะว่าเขาแห้งนะครับ แล้วก็ ทำการนำเมล็ดที่เราคิดว่าแห้งแล้วนั้นนะ ฮะ เขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับเมล็ดจะสวยงามแล้วก็จะแห้ง แล้วก็นำไปบรรจุภาชนะกล่องสำหรับส่งพี่น้องนะฮะที่ สั่งจองไว้นะครับ พี่น้องก็จะนำไปปลูกเป็นเพาะเป็นต้นกล้า หรือจะปลูกลงแปลงเลยก็ได้นะฮะนี่เป็นวิธีการง่ายๆนะครับ สำหรับสวนผักหวานป่าผอ.ป๊อกอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีวันนี้ก็ขอแนะนำวิธีการทำเมล็ดแห้ง ง่ายๆนะครับ สวัสดีครับ